สวัสดีค่ะ เฮ้ เจอน้องดีใจกันนะคะ วันนี้ พาน้องดีใจมากินหญ้านะคะ แล้วก็มาผูกไว้อยู่แถว อ่า โซนทางนี้เนาะ ส่วนร้านก็อยู่ ตรงนู้นนะคะ พาน้องดีใจมากินหญ้า แล้วก็มาอยู่ตรงแหล่งแอ่งน้ำนี้นะคะ วันนี้เขาเปิดน้ำด้วย ไปดีใจพาไปเข้าร่มแดดแล้ว พาน้องเข้าร่มก่อนนะคะ ตอนนี้ มาดีใจได้แล้ว เข้าร่ม ไปไป ไปไปเข้าร่มเข้าร่ม จะเข้าร่มหรือไม่ ฮะ วัวไม่กลัวแดดเนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าวัวไม่กลัวแดดกลัวแต่ฝนนะคะ ใช่ไหม ใช่เนาะ แต่ว่าแดดร้อนหลายก็เป็นลมได้นะคะ หนูเคยเห็น เอ่อ วัวควายนะคะของ ผู้ใหญ่ในโซนแถวบ้านเนี้ย วันนั้นเขาเอาลงคลิปนะคะ เขาแบบ ผูกวัวไว้ตากากตากแดด และวัวเป็นลมนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ จากที่เจออากาศเย็นอากาศหนาวแล้วจู่ๆก็มาอากาศร้อนนะคะ เออ วัวควายเขาก็เลยเป็นลม ตอนนี้ก็ หนูก็ขายของแล้วก็ชะเง้อมองดูเขาไปด้วยนะคะ เวลาผูกเขากลางแดด และตอนนี้เป็นเวลาที่ พระอาทิตย์ตรงเด้งแล้วนะคะ <laughs> มันจะว่าจะอากาศร้อนๆนะคะ อ่า อืม เห็นดิ้งกิ้งกิ้งเสียงกระดิ่ง ถ้าเสียงกระดิ่งเงียบก็แสดงว่าเขานอนนะคะ เขา เขานิ่ง ถ้าเขาลุกกินก็จะได้ยินเสียงกิ้งกิ้ง อืม <laughs> เสียงกระดิ่งที่คอ จะไปอยู่ตรงไหน หืม จะไปอยู่ตรงไหน จะไปอยู่ร่มไหน ตอนนั้นแดดนะ อยู่ร่มม่วงนี่ก็ไม่ค่อยมีหญ้าให้เขานะคะ แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ตรงพุ่มต้นไม้เนี่ยก็ยังพอว่ามีพุ่มมีร่มให้เขา แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ก็อยู่ได้ แต่ว่าเขาจะเดิน เดินขึ้นเนี่ย แล้วเชือกเขาก็จะพัน เอาไว้เร็ว ไปกินตรงนู้นแล้ว ไป ช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะ แต่ มักจะมาจังหวะแบบว่าเรา เราเข้าห้องน้ำ เราทานข้าว เราอะไรเงี้ย จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า <laughs> ถ้าเรา ถ้าเราอยู่นิ่งๆอะไม่มีนะ เออ แปลกไหม เวลาเรามาทำธุระเรามาอะไรเงี้ย ก็จะมีลูกค้ามานะคะ อืม เลยต้องลึกลักจักหน่อย <laughs> อ่ะ ไปเร็วๆ ไปอยู่ไปกินน้ำไป ไปเร็ว ไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ไป กิน โอ้ กินขนาดเลย อืม ไป นู่น เด็กแอ่งน้ำทางนู้นนู่น ไปแล้ว มาแล้ว มาเร็วๆ พา เอฟ ซี มา เดี๋ยวลูกค้ามา ไปไม่ทัน หืม ไปทางไหน จะไปร่วมทางไหน จะมาร่วมทางนี้ อ่ะไปสัน ตามใจเขา พาเขาไปทางนู้นเขาไม่ไป เขาจะมาทางนี้ อืม ผูกตรงนี้ก็ไม่ได้ ใกล้กับยอดข้าว นั่นไง นั่นไง อย่าลงนะ นั่น เสียงรถมาแล้ว เร็วๆ สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอพาเขาไปผูกแป๊บนึง และตอนนี้ก็ ผูกได้แต่ตรงนี้นะคะ อ่า ผูกเขาได้แค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ร่มอยู่นะคะ เชือกก็จะดึงยาวมาอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เขาลงแถวนี้ ดอกม่วง โอ้ ดอกม่วง เป็นเยอะเลยปีนี้ดอกม่วง เดินเป็นดอกเยอะ แต่ไม่รู้ลูกจะเยอะไหมนะคะ บางจุดก็ เป็นดอก บางจุดก็เป็น เป็นหมาก เป็นลูกแล้ว ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย นี่ไง เป็นหมากหน่วยน้อยๆก็ยังไม่ทันเปรี้ยวนะคะนี่ เป็นลูกให้แล้วนะคะ เป็นหมากอะป๊อกอะแป๊ก <laughs> เป็นหน่วยอะป๊อกอะแป๊ก อ่า อยู่ใต้ต้นไม้ก็ลมเย็นดีจังเลยนะคะ อืม นี่เห็นไหม ไปไม่ทันถึงไหนพันซะละ เห็นไหม เขาเดิน วัวเนาะ เขาก็เดินไปทั่วของเขานะคะ หากินหญ้า ตอนนี้ก็มาติดแล้ว ติดอะไรเอ่ย ติดสังกะสี เอาออกก่อน อืม ไม่ได้นะ ตรงนั้นข้าวนะ ได้เท่านี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ เย็น ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ